แฟนคลับเชียร์เปิดตัวได้แล้ว อาร์มและสปายทำเอาแฟนๆสงสัยกันมาพักใหญ่ๆว่าอาม ชุติมา อินดี้นักร้องนักแต่งเพลงเจ้าของซิงเกิลล่าสุดคือว่าเขาดีซึ่งยอดวิวปัจจุบัน หนึ่งจุดห้า ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปแล้วช่วงนี้คงมีโลกสีชมพูสุดๆเมื่อขยันโพสต์รูปคู่หนุ่มหน้าตาดีลุคตี๋ๆลงโซเชียลบ่อยๆแหล่งข่าวระบุว่าหนุ่มตี๋คนนี้ชื่อสปายสหฤทธิ์พิมพนิษฐ์เป็นผู้รักษาประตูทีมสุโขทัย เอฟ ซี ทีมฟุตบอลไทยลีกสองนั่นเองซึ่งสปายขยันโพสต์รูปคู่อาร์มพร้อมแท็กถึงอาร์มพร้อมแคปชั่นเช่นไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มแค่น้องยิ้มพี่ก็รักแล้วทำเอาอาร์มเม้นตอบว่าเขินหรือแคปชั่นถ้ามันดีต่อใจไม่ต้องใส่อะไรก็พิเศษและอื่นๆอีกมากมายแม้ดูเหมือนว่าอาร์มและสปายจะหวานมดขึ้นขนาดนี้ทำเอาแฟนๆก็มาคอมเมนต์เชียร์รัวๆว่าแฟนน่ารักเหมาะสมกันมากค่ะน้องอาร์มเปิดตัวได้แล้วรู้สึกชอบคู่นี้จังอิจฉาคนมีความรักเด้มดขึ้นแล้วแบบนี้แหละเรียกว่าคนสำคัญน่ารักหล่อน้องอาร์มสวยขึ้นทุกวันและอื่นๆอีกมากมายงานนี้อาม ชุติมาจะโพสต์เปิดตัวดูใจหนุ่มสปายอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ก็ลุ้นกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วยแล้วข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ